วันนี้แอดมินเกินขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับช่องทางการสื่อสารต่างๆ ภายในคณะนิเทศศาสตร์ม.สยาม ช่องทางที่ 1 เว็บไซต์คณะนิเทศศาสตร์ หรือ นิเทศ.siam.edu ที่นี่จะทำหน้าที่รวบรวมฐานข้อมูลที่มีความสำคัญ อาทิเช่นข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากรงานวิจัยและงานสร้างสรรค์ ข้อมูลหลักสูตรเป็นต้น ที่ที่ 2 แฟนเพจ Facebook คณะนิเทศศาสตร์ ที่นี่จะอยู่ที่ Facebook เราจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการประกวดการแข่งขันกิจกรรมที่น่าสนใจ ตลอดจนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา ที่ที่ 3 ในเรื่องของแอปพลิเคชัน LINE หากมีข้อสงสัยแล้วก็สแกน QR Code ไปคุยกันใน LINE Open Chat หรือจะเข้าใน LINE ชั้นปีเพื่อติดต่อสอบถามเป็นกรณีกรณีไป และสุดท้ายในเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ เรามีนิเทศสารออกเป็นประจำทุกสัปดาห์ และน้องใหม่เร็วๆนี้ พบกับนิเทศ on TikTok มาชมคลิปน่ารักน่ารักของเด็กนิเทศกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีนมีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอนั่นก็คือ เที่ยวทิป ASMR Travel Podcast หรือสื่อเสียงที่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายในขณะที่ได้ฟัง
เมื่อคุณฟังแล้วจินตนาการตามคุณจะได้ความรู้สึกเหมือนคุณไปเที่ยวในสถานที่นั้นๆจริงๆค่ะ จุดประสงค์หลักๆของเราเลยก็คือ เพื่อให้คุณหลีกหนีจากความเครียดความกดดันที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นภาวะโรคระบาด การทำงานที่ของรัฐบาล หรือว่าอะไรก็ตามที่มันรุมเร้าชีวิตคุณค่ะ อะไรก็ได้เลย เราคาดหวังว่าพอดแคสต์เที่ยวทิพย์ของเราจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณเลือกที่จะฟังก่อนนอน เราในที่นี้หมายถึงมีนชยานี AKA ชยามีนค่ะ กับ partner ของมีนเองชื่อตังทิตินัน AKA ตังโก้ค่ะ ติดตามเขาได้ที่ IG นี้ เรามี 2 ช่องทางหลักๆ ให้คุณเลือก support นะคะ ก็คือ Spotify กด follow กันไว้ได้นะคะ แล้วก็ YouTube Channel เที่ยวทิพย์ค่ะ กด subscribe หน่อยก็ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชอบไม่ชอบยังไง บอกกันได้นะ
ครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับถามมาตอบให้โดยอาจารย์วายนะครับ มีนักศึกษามาถามว่าวิชาเลือกเสรี คืออะไร แล้ว นะครับของคณะเนี่ย จะเรียนวิชาอะไรได้บ้าง
วิชาเลือกเสรี นะครับที่ไม่ใช่คือวิชาโครงงานตั้งแต่ปี1นะครับจนถึงปีสุดท้ายคือปี 4 ไม่ใช่วิชาเลือกเสรีนะครับ อย่างที่ 2 คือวิชา 140 เป็นวิชาเลือกเสรีหรือไม่ก็ไม่ใช่วิชาเลือกเสรีนะครับ
วิชาเลือกเสรีคือเป็นวิชาชีพเลือก อย่างเช่น สาขาวิชาเอกหนังสือพิมพ์ โฆษณาประชาสัมพันธ์สื่อดิจิตอล วิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์และสื่อสารการแสดงคือวิชาชีพเลือกเราสามารถเลือก นะครับเป็นวิชาเลือกเสรีได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ